สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นำคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางปัญญดาหนุนภักดี นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย นำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการร้านกองทัพบก ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยสอง นางสุภัทราแคล้วปลอดทุกข์ นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก และคณะกรรมการสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย สาม คณะโครงการหารพันดี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากการจำหน่ายผลผลิตของโครงการหารพันดี ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสุภกัญญาชวนิชผู้จัดการโรงเรียนราชินีเขตพระนครกรุงเทพมหานครนำคณะครูโรงเรียนราชินีเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์วัชรินทร์กาสลักอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและผู้ชนะการประกวดดนตรีไทยระดับนักเรียนภาคตะวันออกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงที่ปรึกษาโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำสมาชิกกลุ่มรวมพลังเกษตรอินทรีย์จังหวัดสุรินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวเปลือกหอมมะลิอินทรีย์เพื่อสนับสนุนโรงเรียนที่อยู่ในโครงการตามพระราชดำริและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆในโอกาสนี้พระครูเสกสรรธีรปัญโยเจ้าอาวาสวัดบ้านลำดวน ตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ร่วมเข้าเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยด้วย พลอากาศเอกชัยนาทผลกิจรองผู้บัญชาการฐานอากาศและประธานกรรมการจัดงานกาชาดกองทัพอากาศนำคณะผู้แทนกองทัพอากาศและผู้แทนสมาคมแม่บ้านคู่สมรสฐานอากาศและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์กิติคุณพรสันธมังรักษัตริย์นายกสมาคมไทยเยอรมันและประธานกรรมการจัดงานกาลาดินเนอร์ A Glamour Night เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดงานดังกล่าวเพื่อสนับสนุนโรงเรียนพระดาบส นางสาวชนชนำสุนทรสารทูลนำนายโมโตฮารุนุกะประธานกรรมการบริษัทซิกมาแอนด์ฮาร์ทจำกัดและนางสาวมรกตสิงหแพทย์กรรมการผู้จัดการบริษัทและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นายไกวันโรจนานุกูลนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนพัทลุงอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงนำคณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนพัทลุงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมกอล์ฟการกุศลครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีโรงเรียนพัทลุงโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธินำคณะผู้บริหารหน่วยงานที่สนับสนุนงบประมาณดำเนินงานโครงการต่างๆของมูลนิธิ หก หน่วยงานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินดังนี้ หนึ่ง คณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานโครงการ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับชุมชนชายขอบในพื้นที่โครงการตามพระราชดำริสำหรับบำรุงรักษาระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าและโทรมาตรจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่งเป็นปีที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง คณะผู้บริหารหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคนและทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาการวิจัยและการสร้างนวัตกรรมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนโครงการพัฒนากำลังคนผู้มีความสามารถพิเศษด้านฟิสิกส์อนุภาคพลังงานสูงและฟิสิกส์ดาราศาสตร์พลังงานสูงเป็นปีที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม คณะผู้บริหารมูลนิธิในห้างโรงปูนผู้หนึ่งเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนงบประมาณในการดูแลรักษาผู้ป่วยยากไร้กลุ่มโรคความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะของศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนเป็นปีที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ คณะผู้บริหารบริษัท ที ซี Pharmaceutical อุตสาหกรรมจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนงบประมาณการดำเนินโครงการคัดเลือกผู้แทนเข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเป็นปีที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า คณะผู้บริหารมูลนิธิใจกระทิงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนงบประมาณดำเนินโครงการดิจิทัลและวิทยาศาสตร์เพื่อศึกษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นเป็นปีที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก คณะผู้บริหารบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรม เซเว่นอีเลฟเว่น ร่วมเชิดชูพระคุณครู สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อใช้ในการดำเนินโครงการต่างๆของมูลนิธิ นางสาวแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนำศิลปินร่วมสมัยดีเด่นที่ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินศิลปาธรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติศิลปาธรดังนี้ หนึ่ง สาขาทัศนศิลป์นายจักรกายสิริบุตร สอง สาขาวรรณศิลป์นายวิสุทธิ์ขาวเนียม สาม สาขาดนตรีร้อยเอกสมนึกแสงอรุณ สี่ สาขาศิลปะการแสดงนางสาวแววดาวสิริสุข ห้า สาขาภาพยนตร์และสื่อเคลื่อนไหว นายวิชยะวัฒนทรัพย์ หก สาขาสถาปัตยกรรม นายปิตุพงษ์ชาวกุล เจ็ด สาขาศิลปะการออกแบบ นายสรัญเย็นปัญญา ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ข้าราชการผู้รับผิดชอบโครงการและผู้เกี่ยวข้อง ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม
กราบถวายรายงานผลการศึกษาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบถวาย
พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจิรายุอิสรังกูลณอยุธยา
เฉลิมพันธ์ นักเรียนทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ
กรรมการและเลขานุการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ
ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์รายได้แก่
พร้อมด้วยท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระ
นายเศรษฐนันท์
และท่านผู้หญิงนราวดีชัยเฉนียนกรรมการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ
ธนกิจ University of Massachusetts Amherst สหรัฐอเมริกา
นำผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา
เฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
และกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อดังนี้
ด้วยเกล้าด้วย
หนึ่ง นายคมสิทธิ์โอภาเฉลิมพันธ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและวิทยานิพนธ์ สอง นายนวินอักษรทองผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาคณิตศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรัตเกอร์สแห่งรัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและวิทยานิพนธ์ สาม นายเศรษฐนันท์ธนกิจโกเศษผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขาวิชาปรัชญาณมหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกา สี่ นางสาวนภัสสรชดานันตระกูลผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมพอลิเมอร์ณมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์แอมเฮิร์สต์สหรัฐอเมริกา
เป็นเน้นสอนวิชา วิชาการประกอบการ สอนเกี่ยวกับ
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่จังหวัดสงขลา วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาทรงเป็นประธานในงานแสดงดนตรีมหาธีรราชสดุดีสงขลาธานีคีตาภิรมย์ซึ่งโรงเรียนร่วมกับมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาและมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี และ หนึ่งร้อย ปีวันสถาปนา พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติโดยเป็นการแสดงนาฏศิลป์ดนตรีไทยดนตรีสากล การแสดงนาฏศิลป์จินตลีลา จากบทเพลงพระราชนิพนธ์ รวมทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่แสดงถึงอัตลักษณ์ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมในพื้นที่ภาคใต้ ที่หลอมรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี หลังจบการแสดงได้ประทานช่อดอกไม้แก่ผู้แทนนักร้องนักดนตรีและนักแสดง พร้อมทั้งมีพระดำรัสชื่นชมให้กำลังใจ เพื่อเป็นขวัญและแรงใจในการทำรงรักษาศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่สืบไป และวันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเสด็จไปยังโรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา ในการประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหาร ข้าราชการครู ในโอกาสเกษียณอายุราชการ และเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ พร้อมประทานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และฝ่ายสนับสนุนการศึกษา ที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ ยี่สิบ ปีและ สิบ ปี พร้อมประทานโล่รางวัลแก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองที่มีผลงานและปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นในด้านต่างๆ รวมถึงผู้ปกครองที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น และนักเรียนที่ชนะการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ด้านค่ากรรมศาสตร์ได้แก่ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันประดิษฐ์พานพุ่มสักการะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ หัวข้อปักใต้บ้านเราระดับประถมศึกษาพร้อมกับประทานถ้วยรางวัลแก่นักเรียนที่ชนะการแข่งขันตอบปัญหานิติศาสตร์รัฐศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายประเภททีม จากนั้นทรงเปิดอาคารเฉลิมศึกยุคนอาคารสองชั้นที่ใช้สำหรับการปฏิบัติงานของกลุ่มกิจกรรมนักเรียนประกอบด้วยคณะกรรมการนักเรียนและนักศึกษาวิชาทหารหน่วยปฏิบัติการจราจรและรักษาความเรียบร้อย ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแห่งพระมหากรุณาธิคุณจากพระราชวงศ์สู่มหาวชิราวุธ โรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลาในพระอุปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โดยเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุม ข้าหลวงเทศาภิบาล สำเร็จราชการมณฑลนครศรีธรรมราช และพระยาวิเชียรคีรีชมณสงขลา ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุมัติให้ใช้นามโรงเรียนเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลปักใต้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด และได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียน สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียนครูและบุคลากร โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองเป็นประธานเชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนคณะครูและบุคลากรโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเขตปทุมวันจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ได้รับประทานอาหารที่ดีมีคุณประโยชน์ตามหลักโภชนาการอันจะส่งผลให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเดิมชื่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นโรงเรียนสหศึกษาแห่งแรกของประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อเตรียมนักเรียนสำหรับเข้าศึกษาในคณะต่างๆของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต่อมาสภามหาวิทยาลัยมีมติให้ก่อตั้งโรงเรียนขึ้นโดยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราพระเกี้ยวเป็นตราประจำโรงเรียนในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้โอนย้ายเข้าสังกัดกรมวิสามัญศึกษาและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลพระสงฆ์นิกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารและพระราชทานความช่วยเหลือเนื่องในวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอด องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลที่มูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลให้การสนับสนุนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ที่โรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลไปติดตามการดำเนินงานโดยเป็นโรงพยาบาลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลให้การสนับสนุนเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียงเปิดดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ในการนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษเรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพแพทย์แก่แพทย์พยาบาลและบุคลากร เนื้อหาแสดงให้เห็นถึงพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการยกระดับวิชาชีพแพทย์ซึ่งโรงพยาบาลได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและการบริหารจัดการที่ดีมาใช้ในโรงพยาบาล เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎร โรงพยาบาลดูแลราษฎรในพื้นที่ ห้า ตำบลประมาณ สามหมื่นห้าพัน คน มีเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสตหกแห่ง สุขศาลา สาม แห่ง จากนั้นองคมนตรีเยี่ยมให้กำลังใจหน่วยแพทย์อาสา มูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล ส่วนกลาง กรมการแพทย์ที่จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปให้บริการแก่ประชาชนด้วย องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานการนำคู่มือการบริหารจัดการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่มาสนับสนุนการดำเนินงานในเขตพื้นที่ภาคเหนือ วันนี้ที่โรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเป็นประธานในพิธีเปิดงานการนำคู่มือการบริหารจัดการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ด้วยกระบวนการวันแพลนมาสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตพื้นที่ภาคเหนือโดยมีผู้ราชการจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือตลอดจนผู้แทนส่วนราชการเข้าร่วมในพิธี สามร้อยสามสิบ คน และร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์อีกเกือบ หกพัน คน ปัจจุบันมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวม ห้าพันสองร้อยเอ็ด โครงการ โดยพื้นที่ภาคเหนือมี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โครงการ ดังนั้นเพื่อการขับเคลื่อนโครงการบรรลุผล จึงร่วมดำเนินการใน สอง กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมที่ หนึ่ง การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อน โดยมีพื้นที่นำร่อง สาม จังหวัดได้แก่ จังหวัดน่าน พิษณุโลก และเชียงใหม่ โดยจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจกรรมที่ สอง การจัดทำคู่มือการบริหารจัดการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ด้วยกระบวนการวันแพลนมาสนับสนุนการดำเนินงานเพื่อเกิดกลไกการขับเคลื่อน พร้อมกันนี้องคมนตรีมอบคู่มือการบริหารจัดการโครงการแก่ผู้บริหารของส่วนราชการและผู้ราชการจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดด้วย องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเพื่อลด พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่โครงการหลวงและติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับสำนักวิจัยแห่งชาติหรือวช และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว ณ จุดปลูกป่าหน่วยย่อยโป่งน้อยศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสนองพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และลดการเกิดฮอตสปอตแหล่งกำเนิด พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งสร้างป่าเศรษฐกิจที่ยั่งยืนโดยปลูกไม้ยืนต้นและไม้โตเร็วอาทินางพญาเสือโคร่งมะขามป้อมมะไฟลูกว่าขนุนมณฑาดอยและแมคคาเดเมียจำนวนแปดร้อยต้นในพื้นที่สิบเจ็ดไร่ จากนั้นได้ประชุมร่วมกับบุคลากรของมูลนิธิโครงการหลวงและหน่วยงานราชการในพื้นที่เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือชาวเขาเผ่าม้งที่เคยทำไร่เลื่อนลอยปัจจุบันได้ส่งเสริมการเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์แก่เกษตรกรหนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายอาทิโรสแมรี่กระถางบรอกโคลีเลมอนดอกเบญจมาศเห็ดปุยฝ้ายชาเบอร์สิบสองและชาอู่หลงก้านอ่อนทั้งนี้องคมนตรีได้มอบนโยบายด้านการใช้ประโยชน์ที่ดินให้ถูกต้องตามกฎหมายรวมทั้งขยายผลการวิจัยจากพันธุ์พืชดีเด่นนำไปต่อยอดส่งเสริมแก่เกษตรกรในพื้นที่ต่อไป องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารคณะครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ วันนี้ที่โรงแรมรอยัลริเวอร์เขตบางพลัดพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารคณะครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ครูผู้สอนสามารถนำความรู้ไปพัฒนากลยุทธ์แผนการสอนโดยเฉพาะเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบันโอกาสนี้องคมนตรีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสาม แห่งจาก สิบเอ็ด จังหวัด ที่ผ่านการฝึกอบรม หกสิบหก คน แบ่งเป็นสองโครงการคือโครงการฝึกอบรมพัฒนาครูเพื่อการจัดการเรียนรู้บนพื้นฐานปัญญาประดิษฐ์และโครงการฝึกอบรมครูที่รับผิดชอบโครงการสร้างทักษะอาชีพในโรงเรียน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานทรงสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศและให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษาแก่เด็กที่ครอบครัวประสบภัยพิบัติและนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน หน่วยงานต่างๆจากพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตปีที่สามสิบ วันนี้ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเขตคลองสานนายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานงานวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จย่าเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีพิธีทำบุญเลี้ยงพระถวายพระราชกุศลกิจกรรมเวิร์กช็อปลงสีพระรูปสมเด็จย่าซึ่งอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้สนองพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจัดสร้างขึ้นเพื่ออนุรักษ์ย่านนิวาสถานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อครั้งทรงพระเยาว์โดยจัดแสดงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจให้แก่เยาวชนและประชาชนที่สนใจได้เรียนรู้ตลอดจนเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในพื้นที่ และที่สำนักงานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนายแพทย์ยุทธโพธารามิกเลขาธิการมูลนิธิพอสวเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตปีที่สามสิบเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาสุขอนามัยของประชาชนให้สามารถเข้าถึงการแพทย์สาธารณสุขและการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม พร้อมกันนี้หน่วยแพทย์อาสาพอสวประจำจังหวัดได้จัดหน่วยแพทย์พระราชทานออกให้บริการแก่ประชาชนใน สามสิบสอง จังหวัดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อถวายพระราชกุศล ทั้งนี้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงก่อตั้งหน่วยแพทย์อาสาพอสวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อช่วยเหลือด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสืบสานพระราชปณิธานโดยทรงรับเป็นประธานมูลนิธิ
นายสมพงษ์สงวนตั้ง นางสาวพิมพรรณ สุวรรณมาโจ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ